ให้ดูที่จังหวัดบุรีรัมย์หน่อยอันนี้เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะครับ มีชาวบ้านเขาไปเจอทารกเขาบอกว่าน่าจะอายุประมาณสักอ่ะเพิ่งเกิดเลยสายสะดือยังไม่ได้ตัดเลยนะครับเหมือนมีการเอาไปวางทิ้งไว้ตรงบ่อเกรอะหลังบ้านหลังหนึ่ง
ค่ะ อืม
เจ้าของบ้านเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงผิดปกติคล้ายๆเสียงแมวที่บ้านร้องแต่เขาบอกว่าปกติแล้วแมวจะไม่ร้องในช่วงเวลาประมาณนี้ก็เลยแห่กันออกไปดูนะครับปรากฏว่าเป็นเด็กทารกที่เพิ่งคลอดสายสะดือยังไม่ได้ตัดเลย
ค่ะ อืม
เด็กเนี่ยเหมือนกับถูกจับเอาใส่ไว้ในถุงน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ค่ะ
แล้วก็เอาหญ้าเนี่ยดึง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 ไว้แล้วก็สุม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 นี่เนี่ยคุณผู้ชมคือเด็กตัวเล็กมากนะฮะเด็กตัวเล็กพอที่จะใส่ในถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มขนาดใหญ่อะ
อื้อฮือ
เนี่ยแล้วก็วางไว้อยู่ใกล้ๆกับบ่อเกรอะที่มีฝาปูนเนี่ยปิดทับอยู่แต่ที่มันน่าสลดใจก็คือว่าร่องรอยตรงฝาฝาบ่อเกรอะเนี่ยฝาปูนเนี่ยมันเหมือนกับมีคนพยายามจะเปิดแต่มันเปิดไม่ออกเนื่องจากมันเป็นฝาปูนแล้วมันหนักมาก
ค่ะ
แล้วก็เจอเด็กอยู่ในสภาพแบบนี้แต่เด็กเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับล่าสุดโอ้โห คุณผู้ชมผมให้ฟังเจ้าของบ้านก่อนบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ตรงหมู่แปดตำบลดงพลองในแคนดงบุรีรัมย์นะครับอยู่ตรงริมถนนสายสตึกแคนดงเลยบ่อเกรอะหลังบ้านเนี่ยคุณลุงบรรหารนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยมาชี้ให้ดูตรงนี้เลยนี่แล้วบ่อเกรอะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะฝาปูนมันมันใหญ่มาก คุณผู้ชมครับก็บอกว่า นอนพักผ่อนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงคล้ายกับแมวที่เลี้ยงเอาไว้แต่แมวมันไม่ได้ร้องเวลานี้เลยตัดสินใจออกไปดูแล้วก็เห็นทารกแรกเกิดเลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่กับเรียกชาวบ้านแถวนั้นให้เข้ามาดูมาช่วยเหลือหน่อยนะครับซึ่งชาวบ้านที่เข้าไปในที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากเจอเด็กแล้วเนี่ยมันตกใจตรงไอ้ฝาบ่อเกรอะนี่แหละเพราะลักษณะเหมือนกับมีการพยายามเปิดคำถามคือถ้าพยายามเปิดแบบนี้
ค่ะ
คนที่เป็นแม่เด็กหรือคนที่เอาเด็กมาวางเอาไว้เนี่ย น่าจะตั้งใจที่จะเปิดฝาบ่อเกรอะแล้วเอาลูกตัวเองยัดบ่อเกรอะให้ตาย
ค่ะ
เขาคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับเอาลองฟังดูหน่อยฮะ
ไปในใน
ในสวมเลย เพราะว่า
แสดงว่าเขาจะเอาทิ้งไปในใน
ในสวมเลย เพราะว่าฝาสวมมันขยับมันดึงบ่ออก
มันหนัก
แม่นเพราะละนี่สิซอยบอกน้อยๆแม่นเด็กนำบุญหลายวะยายว่า
คือสันนิษฐานไว้ เออ
เออบุญหลายนี่ มันดึงฝาสวมบ่ออกเนาะมันเฝ้าอย่างคนบ่ไม่
อืมคุณผู้ชมครับตำรวจก็มีการสืบสวนสอบสวนจนใช้เวลาไม่นานหรอกครับก็ทราบว่าแม่ของเด็กทารกที่ถูกนำมาวางไว้ข้างบ่อเกรอะเนี่ย เป็นเพียงแค่เด็กชั้นม สอง ในหมู่บ้านเท่านั้นเอง
อายุ สิบสามสิบสี่
สิบสาม สิบสี่ ไม่เกินนี้นะครับเด็กนักเรียนชั้นม สอง เท่านั้นนะครับก็คาดว่าน่าจะท้องไม่พร้อมแล้วก็ที่บ้านคงจะไม่รู้
ค่ะ
แล้วก็พยายามจะคือพอคลอดกระทันหันเนี่ยก็เลยพยายามจะทำลายหลักฐานนะคือทำลายเด็กทิ้งซะเนื่องด้วยตัวเองไม่พร้อมหรือว่าจะกลัวที่บ้านด่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเอาจากปากของคนในครอบครัวเด็กคนนี้เลยแม่เด็กนะฮะ
ค่ะ
ฟังคุณยายหน่อย ยายเด็ก สิบสี่ คนนี้ที่คลอดลูกและเอามาวางไว้ตรงบ่อเกรอะนะครับยายไก่ฮะยายไก่บอกว่ายอมรับตรงๆเลยไม่เคยสังเกตและก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหลานตัวเองเนี่ยตั้งท้อง
ก็ไปว่าเจ็บ
รู้อย่างเดียวว่าก่อนหน้านี้หลานมาบอกว่าปวดท้อง
ค่ะ
อ่าก็พาไปโรงพยาบาลแคนดงกินยาอะไรกันตามปกติแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
บ่ฮู้ว่าเขาตั้งท้องตั้งหยังพร้อม
แล้วก็มาเนี่ย จู่ๆก็คลอดลูกเฉยเลย
อืม
ยายก็งงเหมือนกันนะครับลองฟังเสียงยายดูหน่อยนะ
จังใดจังใดเฮาก็บ่ฮู้แหล้ว
อ๋อ เห็นว่าเคยพาหลานไปโรง
บ่ฮู้
อืม
บ่ฮู้ว่าเขาตั้งท้องตั้งหยังพร้อม
อืม
ยายก็บ่อันได้อันนี้นำหลานก็จักเขาไปจังใดจังใดเฮาก็บ่ฮู้แหล้ว
อ๋อ เห็นว่าเคยพาหลานไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ก็ไปว่าเจ็บท้องก็เลยพาไป
ปวดท้องธรรมดา
ธรรมดา
อืม
แค่นั้น
แต่ไม่รู้ว่าหลานตั้งครรภ์เนาะ
จ้า
อืมทีนี้คุณผู้ชมครับเขามีข้อมูลมาอย่างนี้เขาบอกว่าในพื้นที่ปกติมันจะมีการสำรวจว่าเออมีเด็กท้องในหมู่บ้านเนี่ยกี่คนมีสาวท้องในหมู่บ้านกี่คนอสมเจ้าหน้าที่อาสาเนี่ยเขาจะได้ช่วยกันดูแล
ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่ารอบนี้เขายืนยันนะครับเขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าเด็กบ้านนี้ท้องเด็กมสองคนนี้รู้อีกทีคือคลอดแล้วเขาเลยคาดการณ์กันอย่างนี้ว่าอายุครรภ์เนี่ยดูจากสภาพของเด็กทารกที่ตอนนี้
อืม
ปลอดภัยแล้วนะน่าจะอยู่ในครรภ์ได้แค่เจ็ดเดือน
คลอดก่อนกำหนด
ก่อนก่อนกำหนดถูกต้องฮะแล้วก็ประเด็นที่บอกว่าก่อนหน้านี้คุณยายบอกน้องปวดท้องแล้วพาไปโรงพยาบาลแคนดงแล้วก็รับยามารักษาตัวตามปกติใช่ไหม
อืม
เขาบอกไอ้รอบนั้นเนี่ยคาดการณ์กันว่าเด็กคงจะพยายามทำอะไรยังไงก็ได้ให้แท้งแต่มันไม่แท้ง
อา ค่ะ
เลยปวดท้องไงครับเลยไปโรงพยาบาลแต่ว่าท้ายที่สุดก็คลอดก่อนกำหนดอยู่ดีตอนนี้แม่เด็กก็คือเด็กมสองอยู่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรัมย์นะครับเพราะว่าตกเลือดจากการคลอดก่อนกำหนดครั้งนี้
โอ้
ก็เป็นเหตุสลดนะครับแต่โชคดีที่เด็กตอนนี้ยังมีชีวิตแล้วก็ปลอดภัยขอให้น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ
เด็กผู้ชายนะคะแล้ว
อืม
โอ้โฮ ดูสิ เกิดมานี่ผมดกมาเลยนะ
ผมดกฮะแต่ตัวตัวนิดเดียวนะคุณผู้ชมลองคิดสภาพไอ้ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มแค่นี้
เออ ดำ เออ
เอาเด็กยัดเข้าไปได้แล้วเอาไปวางไว้เอาหญ้าสุมอีกทีหนึ่ง
คือถ้าเปิดฝาบ่อเกรอะได้ก็คงลงไปแล้วอะ
อ่ะถือว่าเด็กก็มีบุญนะฮะตามความเชื่อนะครับมีบุญที่จะได้อยู่ต่อนะ
อืม ค่ะ <chuckles>